สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปีเสือดุพรากไปแล้ว สิบเอ็ด คน มีหนึ่งคนแทบไม่มีใครรู้เลย วงการบันเทิงเศร้า ปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดุ พราก สิบเอ็ด ดารา ลาลับกลับฟ้า ปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนบันเทิง นักร้อง คนดัง จากไปแล้วถึง สิบเอ็ด คน ถือเป็นปีที่วงการบันเทิงไทยต้องพบความสูญเสียครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินอาวุโส นักร้อง นักแสดง พิธีกร ร่วมย้อนรำลึกถึงคนบันเทิงดาราไทยที่จากไปว่ามีใครบ้าง หนึ่ง สอนเพชร สอนสุพรรณ สอง ไวยพจน์ เพชรสุพรรณ สาม ไมเคิล ภูพาร์ท สี่ ชาติชาย จินดา ห้า เบส วี พัชรากร หก ธรรมรัตน์ นาคสุริยะ เจ็ด เศรษฐา ศิระฉายา แปด แตงโม นิดา เก้า สรพงษ์ชาตรี สิบ บีม ประพังกร และล่าสุด อาแอด สมบัติเมธานี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ